อ่า เดี๋ยว อีกคลิปนะครับ ผมจะมา สอนที่เก็บเงิน อย่างที่เคยนัดเอาไว้ วิธีเก็บเงินนะ ถ้าตามเมืองเกิดอะ ผมไม่แนะนำสำหรับ คนที่ยังไม่มีของอะ เพราะว่า มันตีไม่เข้า แนะนำว่าต้องมีของมาก่อน วิธีง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเรา ไปหาตำแหน่งกัน เอ้ย ผมกินถั่วอยู่หรือเปล่าเนี่ย เอ้ย ผมกินถั่วอยู่ด้วย ไอเทมไม่ drop แฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปที่ใหม่ดีกว่า ตรงนี้ไอ้ มอนตัวเนี้ย มันจะ drop เป็นแคปซูลสีเหลืองนะ ขาย drop ตัวหนึ่งมันจะขายได้ประมาณ หนึ่ง เอ็ม อ่ะ เพราะว่าตัวหนึ่งมันจะ drop สองชิ้น ชิ้นละห้าร้อย ไอ้ห้าแสน เดี๋ยวเราไปอีกแบบดีกว่า จะหาค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าผมจะทำให้เซิร์ฟเวอร์มันเสถียรมากที่สุดอะเงินจะไม่เฟ้อ cash ก็จะไม่เฟ้อเหมือนกัน เพื่อให้คนเล่นใหม่เขาจะได้ หาของหรือว่า หา M ได้มาซื้อของได้ง่ายง่ายกว่า โอเค เดี๋ยวลองดู ร้อยสี่สิบก่อน รู้สึกว่าจะมีพวกอาวุธ drop นะ อ่า อาวุธ drop จริงๆด้วย แต่ผมไม่รู้ว่าชิ้นเท่าไหร่นะ ผมมาลองดูก่อน อ้อ ว่าจะไม่ลืมก็ลืมจะได้ แต่ไปซื้อไอเทมก่อนนะครับ โอเค ไอเทมก็คือไอเทมนี้ Remote Shop สามสิบ วัน เอามาใช้เลย คลิกขวาที่มัน หรือกดตัว N ก็ได้นะครับ แล้วก็ขายดาบชิ้นละแสน จะลำบากกว่าไปตีตัวใหญ่นิดนึง เพราะว่ามันขายได้น้อย กับอีกแบบ เอาเป็น ร้อยหกสิบ อ๋อ ถึกครับ มอนแบบนี้ แต่จะ drop ชุด ร้อยห้าสิบห้า แล้วก็ หินขาว เอาไว้สำหรับตีบวก อันนี้ขายได้แสนหนึ่งเหมือนกัน ถ้าไปข้างในมันจะ drop ชุดแมทธิวอะ ชุดฟ้าครับ เดี๋ยวเราไป drop ข้างในกันดีกว่า จะขายได้ราคากว่า น่าจะประมาณตรงนี้ก็ได้นะ มอนเยอะอยู่ โอเค เก็บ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 ให้หมดทุกชิ้น อ่า แพงจริงด้วย หาตรงนี้จะคุ้มกว่า อ่าฮะ แล้วก็ ถ้าใครไม่อยากเดินนะครับ ผมแนะนำ นี่เลย สักครู่ โหมดไอเทมทั่วไปนะครับ มันจะมีหินอยู่เม็ดหนึ่ง นี่ครับ อันนี้เลย สามสิบวัน หนึ่งพัน point เราก็แค่หาจุดที่คิดว่ามอนเยอะๆ แล้วเรามาตี ผมเลือกจุดตรงนี้แล้วกัน คลิกเอาไว้ เซฟ บันทึกเรียบร้อย เข้าเมืองไปก่อน คลิกขวาที่มันปั๊บ กลับมาที่เดิม แล้วเราก็ตีต่อ ดับหินขาวไปขายได้ด้วย ได้หลายต่อ ถามว่าเสียเวลาไหม ก็ไม่มากนะ ถ้าสำหรับคนที่คิดจะหา M โอเค งั้น เราเอาไว้แค่นี้ก่อนละกัน